เบตงนะคะเป็นเมืองลับแลที่ววอยากจะไปเยือนมานานมากแล้วค่ะพอได้ยินมาว่าอาหารที่นั่นน่ะอร่อยมากเด็ดมากและในตอนแรกนะคะสิ่งที่ววอยากจะมาแอดไวซ์เดอร์ให้กับทุกคนก็คือร้านอาหารร้านเด็ดร้านดังที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาเยือนเบตงค่ะอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ
จริงๆแล้วการเดินทางไปเบตงอะ ลงเครื่องที่หาดใหญ่แล้วก็นั่งรถตู้ยิงยาวไปเบตงเลยก็ได้ 4 ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าเรามีเพื่อนอยู่ยะลาเราก็เลยจะแวะไปหาเพื่อนที่ยะลาก่อน2 ชั่วโมงกินข้าวอะไรนิดหน่อยเสร็จแล้วก็ค่อยนั่งต่ออีก2 ชั่วโมงครึ่งไปเบตงค่ะมันก็จะมีความหลายต่อหลายยานพาหนะนิดนึง
มาค่ะ ฉันพามาดูตรงนี้เลยค่ะป้ายแบบวาดมือนะคะ
ดู Ant-Man ดิ Ant-Man
Ant-Man print ไม่เก๋ ต้องนี่ค่ะเธอกับฉันกับฉันวาดมือเก๋ๆค่ะ
และนี่คือป้ายโปรโมทหนังที่เก๋ที่สุดในยุคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเบตงกันค่ะ ตอนนี้เรากำลังออกจากอำเภอเมืองยะลาเจอกันค่ะ
จุดชมวิวค่ะพักจากความคดเคี้ยว สวยงามสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำเขื่อนบางลา
ต้องหยุดนะจุดเช็คอิน
ถึงแล้วค่ะเบตงเราใช้เวลาเดินทางทั้งหมด12 ชั่วโมงนะคะตั้งแต่ตี
ค่ะ
5จนถึง5 โมงเย็นเรามีความตาตอนยาวนิดนึงจากหาดใหญ่ไปหาหนึ่งที่ยะลากินข้าวเมาท์มอยกับพ่อแม่หนึ่ง
เมามอยกับพ่อแม่นานมากแล้วก็ระหว่างทางที่โค้งไปโค้งมาก็คือหลับตลอดทางเพราะว่ามันแบบรู้สึกแบบง่วงเหงามาก
ใช่ เหมือนถูกไกวเปลอะอยู่ละข้างหลังรถอะไกวเปลแล้วก็หลับรู้ตัวอีกทีถึงเบตงแล้ว ถึงแล้วค่ะร้านต้าเหยินเป็นร้านดังประจำเมืองถ้าเกิด search ว่าเบตงร้านอาหารก็จะเจอร้านต้าเหยินค่ะเป็นร้านไว้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ไหนซิเราเข้าไปให้เขาต้อนรับหน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไงไปเลยมื้อแรกของเบตงนะคะเราก็เลยสั่งอาหารที่เป็น signature ของเบตงมารวมกันมาตอนนี้นั่นก็คือไก่สับเบตงหมูเคาหยกแล้วก็ถั่วเจียนค่ะ เร็วเร็วเร็วอยากกินแล้ว ไก่เบตงนะคะ เป็นสิ่งที่ฉันเฝ้าฝันถึงตั้งแต่ก่อนที่จะมาเบตง เพราะว่าเคยได้ไปกินร้านไก่เบตงที่กรุงเทพแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห มันแตกต่าง มันสมคำล่ำลือว่าไก่เบตงมันสุดยอดจริงๆ แล้ววันนี้เราได้มากินไก่เบตงถึงที่เบตงแล้วค่ะ อร่อยมาก ความไก่เบตงอ่ะเนื้อมันจะแน่น มันจะเด้ง หนังมันจะกรุบกรอบ แล้วมันจะไม่เลี่ยน แล้วสิ่งที่ดีก็คือซอส ซอสดีมาก จะบอกว่าตอนที่กินไก่เบตงที่กรุงเทพอะมันไม่มีซอสอันนี้ มันเป็นแบบ feeling แบบข้าวมันไก่อะไรเงี้ย แต่นี่คือไก่สับที่ราดน้ำซอส และน้ำซอสมันดีมาก และจะบอกว่าซีอิ๊วเบตงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นของดีของเด็ดของเบตง มันเลยมารวมกันอยู่ในจานไก่สับเบตงนี้ ข้าวหยกนะคะ ข้าวหยกก็เป็นหมูตุ๋นสไตล์จีนค่ะ ซึ่งจะมีทั้งแบบเป็นหมูกับผักกาดดองกับหมูสลับชั้นกับเผือก ซึ่งร้านเนี้ยเป็นแบบเผือกนะคะ เป็นอีกเมนู signature ของเบตงค่ะ ชิมกันดีกว่า ขอบอกว่าฉันเป็นเผือก lover ชอบเผือกแบบนุ่มๆเละๆมาก เผือกดี เผือกนุ่มเหนียวตุ้ยมาก อร่อย แต่ในความแบบพิเศษแบบกินแล้วตาลุกวาวอ่ะ ไก่เบตงชนะไปจ้ะ
วันชิมถั่วค่ะ อร่อย จริงๆแกมันกรอบแบบกรอบนอกนุ่มในแล้วมันไม่เหม็นเขียวอ่ะ
เผือกกรอบแน่น หวาน คนที่ไม่ชอบกินถั่วฝักยาวไม่ต้องกลัวเพราะว่ามันผ่านไฟมา มันไม่เหม็นเขียว
ฉันกับป๊าได้ข้อสรุปแล้วค่ะ ว่าเราสองคนชอบถั่วเจียนมากที่สุด
ถั่วเจียน the best
ใช่ the best the best จริงๆ
ไหน
กรอบอร่อย ใช่ คิดว่าเขาแบบทอดดีมากนะ หลังจากที่เราก็ชิมชิมชิมทุกอย่าง ชอบอันนี้มากสุดอ่ะ อืม อร่อย
มันมีความกรอบ
อืม
หวานเด้ง
หวานดี อร่อย
รายงานข่าวณเบตงค่ะ ตอนนี้ที่แยกหอนาฬิกา มีนกนางแอ่นมารวมตัวกันอยู่มากมายค่ะ ส่งเสียงจิบจิบระงมไปทั่วแยกหอนาฬิกาแห่งนี้ค่ะ แล้วก็ระวังขี้นกนะคะ ตอนนี้พยายามยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีนกบนหัว <laughs> เมื่อกี้ป้าหนึ่งเล่าให้ฟังว่านกอาจจะมาที่เดิมเวลาเดิม และอยู่ตำแหน่งเดิม ห้ามใครแย่งที่ใครไม่งั้นจะโดนไล่ ซึ่งหนึ่งก็บอกว่าให้หารร้อยค่ะ แดน
ฉันว่าหมด
เยอะมากหมดใช่ไหม
หมด
โอเค
ดีเนาะ
อร่อยเขาใส่ซีอิ๊วมาแล้ว และตัวเส้นมันมีความหมักๆเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ
เขาคลุกน้ำมันนิดๆด้วยนะ
เขาคลุกกระเทียมเจียวใส่ซีอิ๊วมีงา
อร่อย
แล้วก็มีกลิ่นแป้งหมัก
ชอบ
อันนี้คือจี้ช่องฝันนะคะ หรือว่าหมี่ขาว เมนูสามัญธรรมดาที่ทำให้ร้านเนี้ยคนมาต่อคิวเยอะมาก
เด็ดเด็ดจริง
นี่คือก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้มันแก้วนะคะ
ดีเหมือนกัน กินไปแล้วเนี่ย
อร่อย เหมือนเป็นเวอร์ชันมีไส้อ่ะ
ดีอ่ะ คือพอเบสมันดีอ่ะ หมายถึงแบบเนื้อแป้งมันดีอ่ะ มันก็ดีหมดเลย
พอเจอมันแก้วก็มีความทรงเครื่องขึ้นมาหน่อย อันนี้นะคะคือเผือกนึ่ง
เออเผือกนึ่ง
ตอนแรกนึกว่าขนมหัวผักกาดแต่เขาบอกว่าเผือกนึ่ง นุ่ม ละลายในปาก
อร่อยอ่ะ เป็นอาหารเช้ามื้อที่ฟินมากค่ะ
อ่ะคุ้มตื่นไหมล่ะ
คุ้มตื่นคุ้มตื่น
อันนี้คือมะเขือยัดไส้นะคะ ไม่ค่อยเคยเห็นในติ่มซำอร่อยมะเขือยาวแบบนุ่มละลายในปาก แล้วก็เจอกับไส้กุ้งหมูที่แบบ มันรู้สึกว่าเต็มปากเต็มคำ อันนี้มะระยัดไส้ทอดนะคะ ขมๆกำลังดีอร่อย โดยรวมรู้สึกว่าติ่มซำคุณภาพดีอ่ะเคยไหมแบบไปกินร้านติ่มซำแล้วรู้สึกว่า แต่ละอันมันจุ๋มหลิมเกินอ่ะแต่อันนี้รู้สึกแบบเต็มปากเต็มคำ กำลังคิดว่าจะกินหมดไหมนะเอามาเยอะขนาดนี้ คุณภาพวัตถุดิบดีปรุงรสได้ดีแบบไม่ได้แบบ มันมีความนัวอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้หวานแบบหวานเกินอ่ะรู้สึกเป็นติ่มซำที่แบบ homemade อ่ะ ตอนแรกเห็นซอสพริกแบบสีแบบส้มๆใสๆก็มีความปรามาสว่าแบบซอสพริกสำเร็จรูปหรือเปล่า แล้วก็เลยแบบกินแบบไม่จิ้มมาตลอด เสร็จแล้วพอแบบอ่ะคำนึงลองจิ้มจิ้มดูแล้วแบบอ้าวซอสพริกอร่อย เผ็ดใช่ไหม มันเปรี้ยวแล้วมันเผ็ดแล้วมันไม่หวาน
ดี
เข้าปากปุ๊บเปรี้ยวก่อน แล้วความเผ็ดค่อยๆตามมาแบบ
ไอเนื้อชา
ค่อยๆมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น
เนื้อชาที่เป็นตัวหลักไม่เหมือน
แบบ รู้สึกได้ถึงความพริกอ่ะ มันช่วยตัดเลี่ยนได้ปะ มันช่วยตัดเลี่ยน ตอนแรกรู้สึกว่าชิคโชอยู่ไหนชิคโชแก้เลี่ยนอยู่ไหนไม่มี มีซอสพริกจ้าอร่อยนะ อิ่มมากเราสั่งกันเยอะมากนะคะ ก็คือสั่งทุกอย่างที่ขวางหน้าและขอบอกว่าราคาเท่าไหร่รู้ไหม ทั้งหมด 316 บาท กินกัน 4 คนตกกันคนละไม่ถึงร้อยอ่ะ ความดีงามมันอยู่ที่ราคาด้วยนี่เอง ถึงว่าทำไมคนเยอะ แล้วก็เมื่อกี้ถามเขาค่ะว่าร้านนะคะจะเปิดตั้งแต่ตี 5และประมาณ 11 โมงคือของหมดเก็บของ
ฉันรักร้านนี้มากชอบีมากดี
ด
ดูบิลสิคะ เนี่ย
รักตรงนี้แหละ
คือรักมากคืออร่อยมาก แล้วแบบราคาแบบดีมากอร่อย
316 บาท 4 คน
ดี
คิดว่าไม่เคยกินเฉาก๊วยแบบนี้มาก่อน พอกินเข้าไปแล้วรู้สึกเลยว่ามันแบบไม่เหมือนที่เคยกินมาในชีวิตมันมีความ
แตกต่าง
นุ่มเหนียวหยุ่นหยุ่นมีกลิ่นสมุนไพรที่ชัดเจนมาก
ความนุ่มเลยค่ะ
ละลายในปาก
อืม
บอกถูกนะ
ใช่ค่ะ
คำว่าละลายในปาก นุ่มหยุ่นเหนียวละลายในปาก หอมสมุนไพร หอมกลิ่นหญ้า
ไม่เหมือนที่เคยกินมาจริงๆ เป็นไงมั่ง ข้างล่างไปดูวิธีการกวน
จริงๆขั้นตอนมัน simple มากเลยนะแกเขาเอาตัวหญ้าเฉาก๊วยอะไปต้มกับน้ำเสร็จแล้วก็เอาไปกรอง แล้วก็เอาน้ำที่กรองมาตั้งกระทะจนเดือดใส่แป้งมันลงไปกวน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 จนมันเนื้อเนียนปุ๊บตักใส่หม้อแล้วก็ไปตั้งให้มันเสร็จตัว คือ simple แค่นั้น แต่ in detail แล้วอะมันคือความแบบชำนาญอะ
อืม
การดูว่ากรองเนื้อออกมาเนียนไหมหรือการต้มน้ำหญ้า
ความเหนียว
เฉาก๊วยจนได้ที่ไหมจังหวะที่เขาใส่แป้งมันแล้วเขาต้องกวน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 มันต้องแบบทำด้วยความแบบรวดเร็วปานสายฟ้าแลบมึงเนกอะปะแบบต้องทำกวนแล้วมันขึ้นเร็วมากอะแล้วเขาก็ต้องกวนจนถึงจุดที่มันแบบไม่มีเม็ดเม็ดอะเขาต้องใช้วิธีเหมือนชาชักมึงคือตักฟบตักฟาดตักฟาดเพื่อให้แบบฟองอากาศมันหายไปเพื่อให้เนื้อมันเนียนแล้วก็รีบตักใส่ถ้วยแยกๆๆเพื่อไปตั้งให้เซ็ตตัว
ความเหนียว อืม อืม ไม่ก็ประมาณนี้อ่ะอืม ให้มันเย็น ชอบไหม
อร่อยรู้สึกว่า เวลาเรากินเฉาก๊วยในเมืองกรุงใช่ป่ะบางทีน้ำมันจะดำๆอ่ะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรแต่อันนี้คือเราเห็นเลยว่าเห็นไหมคะน้ำมันใสนะคะ
อืม ฉันว่าที่มันน้ำตาเล็กๆอะมันมาจากน้ำเชื่อม
ใช่มันคือมันแค่เอาวุ้นที่ทำจากพืชหญ้าชนิดหนึ่งที่เป็นสีดำแล้วก็มากินกับน้ำเชื่อมแค่นั้นเลยเว้ย
อืม อ่า
that simple
เออ
texture ด้านในเฉาก๊วยมันเนียนอ่ะ
อืมกินอันนี้แล้วไม่รู้ว่าต่อไปจะกินเฉาก๊วยที่อื่นได้เลยหรือเปล่าอะ เพราะว่าจริงๆนะแกรู้สึกไหม
ก็โดนทำให้ มาตรฐานสูงขึ้น
มาตรฐานเฉาก๊วยแบบบาร์แบบยกบาร์ยกขึ้นมาแล้วอะ
แล้วที่เบตงนะคะมีเฉาก๊วยด้านเจ้าที่ทำแบบดั้งเดิมแบบเนี้ยสองที่ก็คือร้านนี้บ้านตึก แล้วก็มีฝั่งตรงข้ามเป็นบ้านไม้ เดี๋ยวเราไปลองดูกันคุณพี่เคยไปกินฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าคะ
อ่าเออเดี๋ยวเราไปลองเดี๋ยวไปลอง
จะได้มีข้อเปรียบเทียบ
เพียงแค่ข้ามถนนนะคะก็จะเจอร้านเฉาก๊วยร้านที่สอง ในเบตงได้กลิ่นหญ้าเฉาก๊วยมาแต่ไกลเลย แต่ชื่อว่าบ้านไม้ แน่นกว่าเด้งกว่าชิ้นใหญ่กว่า หนึบหอมมีความเดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะพ่อแม่อาจจะชอบอันแบบมีอะไรให้เคี้ยวก็ได้
อืม
มากกว่าที่จะแบบละลายไปในปากแบบคนรุ่นใหม่อ่ะ ป้าชอบแบบไหนคะ
ชอบทั้งสองอย่างอะถ้าให้เลือกเพื่อจะซื้อฝาก คาดว่าน่าจะซื้ออย่างนี้นะ
สูตรใครก็สูตรมัน อร่อยทั้งคู่ แล้วแต่ว่าเราอ่ะจะชอบแบบไหนเวอร์ชั่นไหนมันเป็นสูตรที่แตกต่างแต่อร่อยและดีแต่ก็อร่อยกว่าที่เราเคยกินที่กทมแน่นอน
ก็ดีนะ
หอมมากกลิ่นแรงมากอันนี้ต้มมาแล้วกี่ชั่วโมงอะคะ
อันนี้เพิ่งต้มได้ชั่วโมงนึงเอง
อ๋อต้มไปอีก4 ชั่วโมงรวมเป็น5 ชั่วโมง
คือเริ่มกระบวนการทำอ่ะจนถึงได้ทานอ่ะก็เกือบครึ่งวัน
น้ำดำ
ถ้าคุณชอบแข็งๆก็เหมือนกับกะละแม คุณชอบนิ่มๆแบบเละเลยก็คือเต้าหวย ขอผมปีโป้แล้วกัน
อืม
เออ
เด้งๆหน่อย <laughs> ถ้าเปรียบเทียบนะ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบนะใช่ของเราไม่ใช่แบบนิ่มก็เรียกว่านุ่ม คือถ้าเข้าตู้เย็นแล้วมันก็จะเด้งกว่าเดิม
จากการไปบุกครัวมา2ร้านและคุยกับเจ้าของทั้ง2ร้านรู้สึกว่าใครจะเป็นเจ้าแรกไม่สนใจใครจะเป็นเจ้าของสูตรไม่สนใจเราอยู่กับปัจจุบันเนาะเพราะเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่เราสืบหาความจริงไม่ได้แต่ว่าคราวนี้
อืม
character ของเฉาก๊วยทั้งสองร้านน่ะไม่เหมือนกันเลยถ้าเป็นบ้านตึกมันจะมีความนิ่มนุ่มหยุ่นละลายในปากกลิ่นหอมไม่ได้โดดเด่นเท่าบ้านไม้
อืม
บ้านไม้หอม
คือบ้านไม้อะรู้สึกว่ากลิ่นหอมโดดเด่นมากก็คือได้กลิ่นตั้งแต่ปากซอย แล้วพอเข้าไปในครัวก็ยิ่งเห็นว่าเขาใช้อีตัวเฉาก๊วยเยอะจริงๆ แล้วก็ต้ม 5 ชั่วโมง เน้นความหอมและมันมีความงวดมีความแบบ condense อะเข้มข้นอะ คือถ้าเกิดจะให้เดาใจอะรู้สึกว่าพ่อแม่หรือคนแก่จะชอบ texture แบบนี้ texture ที่แบบเด้งดึงมีอะไรให้เคี้ยวและกลิ่นหอมแบบชัดมากฟุ้งเลยอะ
ใช่ เออแล้วเฉาก๊วยชิ้นก็ใหญ่
เออแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเด็กๆวัยรุ่นอย่างเราเราก็จะรู้สึกว่าชอบความละลายในปากของบ้านตึกมากกว่าเออ
เออ
ก็เลยอยากจะซื้อกลับบ้านไป2อันเลยค่ะ
ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้เฉาก๊วยต้องมากินนะคะ
ทริปเบตงยังไม่จบนะคะ ววไม่กินแค่นี้แน่นอนค่ะ ตอนหน้าขอนำเสนอวัตถุดิบที่คุณต้องยอมเมารถเพื่อมากินที่เบตงค่ะ มี 3 อย่างขอใบ้ไว้สั้นๆ ได้แก่ปลา หมี่ ไก่ ฝากติดตามด้วยนะคะ